สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับเป็นรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับมาหา อาจารย์นะครับอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมนะครับ ท่านเคยไปเยี่ยมที่บ้าน นะครับ วันนี้ก็เลยมาหาท่านนะครับ คือไปท่านเคยไปเอานกนะครับกับผม นะครับ มาตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลย ตามมาดูหน่อยนะครับ เป็นนกมงคลนะครับ นกเขานกมงคลนะครับ เดี๋ยวไปทักทายท่านครับผมเอาสวัสดีครับผมนี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับอาจารย์สุจินต์ครับ
อาจารย์สุจินต์นะครับผม ครับผมเป็นไงอาจารย์สบายดีครับผม
สบายดีครับ
โอ้โหเป็นไงช่วงนี้ยุ่งเรื่องวัวเหรอครับหรือยังไงครับ
โอ้เลี้ยงวัวอยู่
ครับ
กับคอกวัวอย่างเดียว
โอ้โหครับผม
เช้าเอา เหยื่อให้นกแล้วก็ไปอยู่
อยู่ที่คอก
ทุ่งนา คอกวัวเลย
วัวนะครับผมพอมาเห็นโอ้โหนกเยอะเหมือนกันนะอาจารย์สุจินต์เนาะ
ครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับ
ครับผมแน่แต่ตัวที่อาจารย์สุจินต์ไปเอามากับผม
นี่ครับเจ้างวงช้าง
เจ้าอะไรนะอาจารย์สุจินต์
เจ้างวงช้าง
เจ้างวงช้างนะพี่น้องครับนี่ถ้าท่านจำได้อาจารย์
เปลี่ยนขนเปลี่ยนขนเพิ่งเต็ม
ขอลงมาดูหน่อยครับผม ครับถ้าท่านจำได้คือเป็นนกของพ่อเตี้ยนะครับ
ได้ประมาณ 2 อาทิตย์
นกพ่อเตี้ยนะครับท่านได้
เอา
ไปขอผมนะครับ
ออกทางไหนล่ะ
ครับขอเอาออกทางนู้นอาจารย์ฝั่งทางนู้นครับ
โอ้เนี่ย
ครับผมเอาไปทางนู้นเลย ครับครับหลุดแล้วครับนี่แหละครับคือท่านได้ไปขอแบ่งมากับผมนะครับนี่มาดูเลยนะครับ โอ้สวยนะครับสวยเหมือนเดิม นะครับ
ขนเพิ่งเต็มครับ เปลี่ยนขน
ถ่ายขน
ถ่ายขนทั้งหมด
ครับผม ครับ ก็ยาวกว่าเดิมไหมอาจารย์
ผมว่ายาวกว่าเดิมตามที่สังเกตยาวกว่าเดิม
ยาวขึ้น
ยาวขึ้น
ครับ
ก็กินอาหารได้ปกติ
ครับ
ตามที่ดูครับ
ครับเพราะว่าปากมันก็ตรงอยู่ข้างล่างนะเนาะปากล่างเนาะอาจารย์แต่ว่าปากบนแค่แบบนั่นเฉยๆนะครับอันนี้ นะครับตัวที่ ขอแบ่งนะครับมาจาก คุณพ่อเตี้ยนะครับแล้วก็อาจารย์ก็เห็นในคลิปเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
วิ่งไปหาผมที่บ้านเลย
เห็ <laughs> นเราอยากได้ไปเอาเลย
โอ
พาภรร้ยาไป
ครับผมวันนั้นไปกับภรรยา 2 คนนะครับ
<laughs> ให้พา ครับ
แล้วอาจารย์เอามานี่ต่อกี่ครั้งนะครับตรงตัวนี้
3ครับออกไปแค่3 ครั้ง
3 ครั้งเฉยๆ
ครับ
ได้กี่ตัวไหม3 ครั้ง
ได้เฉลย1 ตัวครับ
เอาได้1ตัว
ได้1 ตัว
โอ้จากนั้นก็
ออกครั้งแรกแหละออกครั้งแรกได้1 ตัวแล้วไปลองอีก2 ครั้งแล้วก็เจ็บ
ไม่ออกแล้ว
ห่วงมัน
อ๋อครับ
<laughs> กลัวมันโดนเหยี่ยว
ครับ นี่แหละครับสวยแล้วครับผมเจ้า ปากงวงช้างนะครับพี่น้องครับ ท่านก็เชื่อว่าเป็นนกมงคลนะครับ เป็นไงอาจารย์พอมาอยู่แล้วดีไหม
ผมว่าดีขึ้นนะครับหวยก็พอเข้าอยู่
ฮะ
หวยก็เข้า 2-3 งวด
โอ้
2-3 งวดนี่คือ ต่อแล้วก็มาหยุด งวด2 งวดแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆครับ
อื มครับผม
ผมว่าดีก็เลยเอาไว้ข้างหน้าแต่
ไว้หน้าบ้านเลย
จะหากรงใหม่ให้อยู่
ครับกรงสวยๆแบบ
ครับ
กรงไม้สวยๆเนาะอาจารย์สุจินต์เนาะ
ครับ พอดีเขาเปลี่ยนขนพอดี
ครับ ครับก็เลยยังไม่อยากถ่ายเนาะโอเคครับผมให้ขึ้นใกล้แล้วมั้งเนี่ยอาจารย์นะขนล่างสุดใกล้นั้นแล้ว
<laughs> ขันแล้วครับขัน
นะครับใกล้แล้วเงียบไหมเมื่อกี้ตอนเขาถ่ายขนเงียบไหมอาจารย์
ใกล้หมดแล้ว เงียบ
เงียบไปเลยใช่ไหม
เงียบแล้วก็นิ่ง อยู่เฉย
ไม่ค่อยขัน
ไม่ค่อยขัน
หรือไม่ขันเลย
คือ ถ้าขันคือขันตอนเย็นๆก่อนเขาจะนอน
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแล้วก็จบ
ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มขันเป็นเวลาแล้ว
โอ้ย กำลังแข่งกันมีคู่แข่งของเขาอยู่ <laughs> ครับ
โอ้ครับผมครับผม โอ้ฝั่งนี้จะเป็นยังไงอาจารย์ฝั่งนี้เป็นนกใหม่แล้วครับ
อันนั้นนกใหม่ นกใหม่ทั้งหมด
ครับ กี่ตัวแล้วครับนี่
ฝั่งโน้นนก มีทั้งหมด
3
17 10
3 7
10กับ
8 9 10มา11 12 13 14 15 67ตัวนะครับโอ้โห
ตัวเมียอีก2
ตัวเมียอีก2
อยู่ในกรง
โอ้จะได้ดูนะครับดูเล็บเหมือนครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
มีเทียดอีกไหมอาจารย์มีหลิวมีอะไรไหม
มีริวกรงไม้นะครับ
ฮะ
กรงไม้นะครับ
นี่แหละครับ
ครับ
ตันไหมอาจารย์ตัวนี้
ตัวนี้ บางครั้งก็ไปสุดบางครั้งก็ไม่สุด
อ๋อแสดงว่าเป็นหลิวห้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับนับได้12 13
ครับหลิวเยอะกว่าพูดง่ายๆ
ริวเยอะกว่า
ครับ จะเป็นหลิวเยอะกว่านะครับเป็นเสียงอะไรอาจารย์นกตัวนี้
เสียงออกกลาง
เสียงกลางใช่ไหมครับนี่หางกำลังขึ้นพี่น้องครับนกไทยขน
ครับ ใช่คน
ครับ
แต่เวลาเขาเรียกนี่โอ้ยเสียงเย็นจะเยือก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ้แบบเนิบๆใช่ไหม
<laughs> ผมนี่ เนิบๆช้า
ครับ ครับเอาไว้ฟังแบบเนิบๆเลยเนาะอาจารย์
ๆครับ
ครับ มีอะไรอีกไหมอาจารย์ที่เด็ดอีก
ก็มีไอ้คิ้วขาว
นอกจากดิว ฮะ
คิ้วขาวครับไอ้เจ้าคิ้วขาว
คิ้วขาว
คิ้วขาวอยู่สองข้างทั้งสองเลย
โอ
อาจารย์สังเกตดิ
้คิ้วขาวนกป่าร้อยไหมอาจารย์
นกป่าร้อยครับ
โอ้ครับผม
มันมีคิ้วอยู่ข้างซ้ายกับข้างขวาข้างละเส้น
คิ้วขาว อ๋อ ครับอ๋อครับครับครับอันนี้เป็นนกต่อหรือว่ายังไงครับอาจารย์สุจินต์
เป็นผมไปขอแบ่งมากับ พ่อดาว เป็นนกต่อ
ครับเป็นนกต่อ
ครับเอาลองไปฝึกแล้วล่ะแต่ ช่วงเมื่อกี้มันนกไม่ค่อยขันนกป่า
ก็เลยพักก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม นี่นะครับเจ้าคิ้วขาว นะครับ
อันนี้เฉลยเจ้างวงช้างนี่ครับ
อ๋อเฉลยที่ออกครั้งแรกเลยแหละครับที่ได้ตัวนี้เหรอ
ครับ นี่แหละครับเฉลย
อืม
ผมชอบสนับปีกมัน มันใหญ่มันหนา
ครับ เป็นนกกี่กุกครับอาจารย์
นกกุกเดียว
นกกุกเดียวขันแล้ว
เสียงเล็ก เสียงเล็กหอง
ครับผมเอานกใหม่
<laughs> นกใหม่
ดูยากครับนกใหม่นี่ดิ้นแน่นอนนะครับอันนี้ยังไงอาจารย์เห็นครูอยู่เมื่อกี้นี่
<laughs> อันนี้ ขอแบ่งข้าเจ้ามามั้งครับ
แบ่งเขาแบ่งทีมงานเลยครับ
ครับแบ่งทีมงาน
อู้ตัวนี้นกตัวใหญ่จัง อาจารย์
ก็เอามาไปลองครั้งแรกก็ได้เฉลยตัวหนึ่งแต่เป็นเฉลยตัวแม่
ครับ เป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมียได้เฉลยตัวเมีย
ครับ
ผมก็เลยปล่อย
ครับอู้ตัวใหญ่เนาะนก
อันนี้มีอ่างบางครั้งก็คำบางครั้งก็สอง
อ๋อเป็นนกอ่าง
ครับ
ครับ
ติดอ่างนิดนึง
ติดอ่างสองคำสูงสุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ สองกุ๊ก
อ๋อนกสองกุกติดอ่างสองคำ
ครับ ครับ
ครับ อะไรเนาะตัวนั้นเรียกอยู่ตัวเดียวนี่
อันนี้ก็ ไอ้เกาเกมอันนี้
อ๋อนกต่อประจำใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับ
ตัวนี้
ก็ส่วนมากตัวนี้หางก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ จะเรียกอยู่ทั้งวันขันอยู่ทั้งวัน
นะครับ เเนาะ
ไม่ทำอะไร
ไงครับเอ้ามีขน
ดูขี้
หัวเป็นอะไรอาจารย์นี่ชนเหรอ
สงสัยมันดิ้นครับ
อ๋อครับ
มันกำลังถ่ายขน
ครับ
ตัวนี้ผมเพิ่งดู คือขี้มันยัน
ฮะ
เป็นกองโพลนเลย
อ๋อครับครับครับ เรียกทั้งวัน
เรียกทั้งวัน
นกตัวนี้
เล่นอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ มีอ่างมีอะไรไหมอาจารย์ไม่มีเนาะตัวนี้เนาะ
ไม่มีครับ แต่มีขัดมีหนุน
โอ้มีคารมขันหนุน
มีคารม
สวยนะครับนกตัวนี้ อันนี้ขอแบ่งมาใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็ไปขอแบ่งนกต่อมา
โอ้ ครับอ้าวครับดูกันไปอันนี้ก็เป็นนกใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
นกใหม่
ครับซะส่วนใหญ่เลย
เฉลยตัวที่ให้ตาโฮมไปนะครับ
ครับ
ผมใส่ปอก
ในหน้าหลิวตันผมได้ยินมันมีหลิวตันด้วย
โอ้อยู่กรงแรกอันนี้ถ่ายคงยังไม่เสร็จ
ถ่ายขน
ครับเลยปีกกำลังขึ้นหางกำลังขึ้น
ครับผม ครับครับครับเอา
อันนี้เฉลยตัวนกต่อผมกัน
ครับครับครับ
อันนี้ก็
โอ้ตัวนี้สวย
ครบนี่นกภูเขานกภูพาน
ฮะ
เป็นเฉลย
ผมเดินผ่านแล้วเห็นนี่ ผม ใช้ได้เลยนกตัวนี้นะ
เอาไปดูเลยครับ ได้วันที่10 มกราคมปี64
แสดงว่าได้ขวบแล้ว
ได้ขวบแล้วนกภูเขา
ยังไม่ได้ออกฝึกใช่ไหมอาจารย์
ยัง เพราะว่าผมกะว่าสัก 2-3 ปีตัวนี้ผมดูแล้ว
โอ้ใช่ไหมผมจับถูกตัวไหมนี่
<laughs> ผมใจเย็นอยู่
ฮะผมไม่หมายถึงว่าผมจับถูกตัวดีไหม
ก็น่าจะอยู่นะครับ
เพราะว่าเห็นแล้วมัน
<laughs> เพราะว่าใครมาดูก็เห็นดอกตัวนี้แต่มันเป็นเฉลยตัวแรกที่ผมหัดต่อนก
ใช่ไหม
ผมไปตั้งไว้ประมาณ10 นาทีมั้งผมกลับเดินมาดื่มน้ำที่ เถียงนากลับไปเรามันติดแล้วไหม
กี่กุกนะอาจารย์
อันนี้กุกเดียว แต่ขึ้นครั้งแรกมันจะเป็นหลิว
อ๋อเป็นหลิวต้นนะอาจารย์เนาะ
ต้น
ตัวนี้
แต่ไปช่วงท้ายๆก็บางครั้งก็มี
ครับ อันนี้สวยนะครับ
ขนพึ่งเต็มครับตัวนี้
คือนกที่มันนั่นมันจะถูกตาเราเหรอครับผมเวลาเราเดินผ่าน
นกมันมาจากภูเขา
ครับภูเขาทางไหนเนี่ยอาจารย์
ภูพาน
ภูพานอ๋อ
ครับที่นา
ครับ แสดงว่าแถวนี้ก็มีนกภูเขาอยู่เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ทางนี้มีแต่เขาครับออกไป้เป็นดง
โอ ครับ อันนี้ก็ทั่วไปนกใหม่ทั่วไป
ครับอันนี้นกเฉลยนกใหม่
ครับในละหลิวตันอาจารย์
หลิวตันอยู่ข้างหน้านี่ครับ
โอ้ ของดีเยอะอยู่นั่นนี่
นี่หลิวตัน
โอ้ ครับสวยงามสวยงามอาจารย์
นี่ครับ โอ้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 
ครับเพิ่งถ่ายขนเนาะ
มันเพิ่งถ่ายขนเสร็จตัวนี้
ครับ
เพิ่งเริ่มขันใหม่
ครับ มีอ่างมีอะไรไหมอาจารย์
ยังไม่ได้ยินอ่าง
โอ้หลิวตันตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้นกภูเขาไหมอาจารย์หรือว่ายังไง
นกตามบ้านเรานะครับ
ต่อได้ไหมนี่หรือว่ายังไง
ต่อได้ครับ
โอ้
มันเป็นฟลุก
ยังไม่มีกุกเล็ดลอดออกมาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับยังไม่มีเลยที่ผมฟังยังไม่มีสักคำ
ครับ
ตัวนี้ก็สองกุก
ครับผมโอ้สวย ครับนกสีแดงแปรดเลยนะครับนะ
นี่ตัวนี้ก็สองกุกนะอาจารย์
ครับครับ
เพิ่งถ่ายขนเสร็จเกือบทุกตัว
นกตัวนี้จะเป็นนกตัวเล็ก ครับส่วนตัวเล็กนะครับนกตัวนี้ นี่ลายคอถี่ยิบเลยพี่น้อง
อันนี้ก็เฉลย
ครับ ก็ถือว่าดูแบบเบื้องต้นแหละนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ทีนี้ มันมีเรื่องแปลกๆอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ผมได้ยินนั่งคุยกับอาจารย์อยู่เมื่อกี้ว่า นกตัวไหนนะที่เป็นนกหน้าหมากลูกที่ อาจารย์ไปขอแบ่งตามานะ
โอ้ นี่ตัวนี้ครับ
ครับเป็นยังไงนะอาจารย์เราไปนั่งตรงนั้นคุยกันเป็นยังไงนะอาจารย์มันเป็นยังไงนะเบื้องต้นเอาลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับ ตอนแรก ตาไปต่อมามันเป็น หน้าหมากรุก
ครับ
แต่เลี้ยงตัวนี้มันมองดูแล้วมันเหมือนจะหายเป็นปกติ
แต่อยู่ตอนที่อยู่กับตานั้นเป็นเลยใช่ไหมอาจารย์เห็นเลยใช่ไหมครับ
เป็นเลยครับ ผมเห็นเลยผมขอแบ่งมาผมไปแย่งมาเลยเพราะผมอยากได้
อ๋อ
<laughs> ทีนี้พอมาแล้วมันรู้มันจะหายแต่เป็นสองกุก
ครับ ครับคือพูดง่ายๆว่าตอนอยู่กับตาก็คือแบบคอนี่แบบ
ใช่ครับ
คอง้ำเข้ามาอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
คอง้ำเข้ามาเลยเป็นนกเป็นเฉลย
เดินอะไรก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้ได้วันที่5 ธันวาปีที่แล้วจำได้อยู่
ครับก็ไม่แบบหมายถึงว่าเวลาอยู่กับตานี่ก็คือแบบเวลามันเดินมันอะไรมันก็ง้ำอยู่อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ผมก็เลยไปขอแบ่ง ง้ำครับ
โอ้
แล้วหัวมาอยู่กับผมแต่มันเป็นหายมันไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่เสียงเวลามันขันเสียงเพราะมากเลย
ครับแต่พอมาอยู่กับอาจารย์สุจินต์คอง้ำนี่หายไปหน้าหมากรุกหายไปเป็นนกปกติ
ครับ ครับ
โอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับผมนี่แหละคือ
เนี่ยเหมือนนกปกติเลย
บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยนี่แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อหรือเป็นเรื่องที่แบบอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าบางทีอยู่กับ ตาคนนี้นะก็คือเขาต่อมาได้เนาะอาจารย์เนาะอาจจะเป็นของเขาอย่างเงี้ยพอเราได้มาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
เนี่ยบางตัวมันก็หยุดเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือนกที่อยู่กับอาจารย์สุจินต์เป็นไงเป็นปกติใช่ไหมครับแต่พอมาอยู่กับตาคนนี้เป็นไง
ครับ เปลี่ยนอีก มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมได้มาแล้วก็พอไปสนับปีกจากสีขาว
ครับ
ออกขาว เป็นนกต่อผม
อ๋อ ครับครับตอนแรกก็ปกติดี
ปกติไม่มีอะไรแต่ขันเพราะพอไปอยู่กับตามันไปเปลี่ยนขน
มันถ่ายขนมันถ่ายขนใช่ไหมครับ
พอเปลี่ยนขนถ่ายขนแล้วก็ออกสีขาวเลยสนับปีกสีขาว
โอ้โหขอคืนแกให้ไหมทีนี้
ไม่ให้เลย
หวงมากใช่ไหมครับ
<laughs> ห่วงมากก็ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกัน
โอ้ ครับนี่แหละครับพี่น้องครับเห็นไหมครับบางทีนะคนที่แบบอาจจะเป็นเจ้าของพอเป็นเจ้าของนี่
ครับ
เขาอาจจะไปเพิ่มความมงคลเพิ่มอะไรให้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เหมือนกับเราเนี่ยถ้าเกิดเราอาจจะไม่ใช่เจ้าของพอมาอยู่กับเรามันหายไปเนี่ยอันนี้คือเรื่องแบบ ความเชื่อแล้วกันนะครับคือไม่ให้แบบว่ายึดนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับมันอาจจะเป็นไปได้
ครับ
นะครับตรงนี้ นะครับผมโอ้โหนี่คือเรื่องที่แบบ
อันนี้นกภูเขาเลยนี่
เอามาดูตัวหน่อยครับเคยเป็นอดีตเนาะอดีตนกหน้าหมากรุกนะครับนกหน้าเง่า
ครับ แต่
นะครับแต่ตอนนี้
หาย <laughs> หาย
หายนะครับเป็นนกธรรมดาแล้วนะครับผม หรืออาจจะ ช่วงเขาหายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนาะอันนี้มันก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเราก็ทำนกต่ออยู่แล้วขอให้มันใจมันดีมันเล่นดีอยู่บนต้นไม้เนี่ยเราก็พอใจแล้ว
แต่เสียงมันเพราะ
สำหรับสายต่อเรา นะครับอุ้ยได้เจ้าไอ้ปากงวงช้างนี่ก็โอเคแล้วอาจารย์ได้ตัวเดียวก็ คุ้มแล้วล่ะผมว่านะครับ
ผมไม่เอาต่ออีกแล้ว
ครับ
จะเอาเป็นประจำมงคล
ทีนี้อาจารย์ว่ามีนกตัวเมีย
มีตัวเมียสองตัวครับเป็นนกเฉลย
ครับไข่หรือยังมันไข่หรือยังมันเคยไข่ไหม
มันเคยไข่อยู่ไว้ในกรงไข่ทั้งสองตัวเลย
พาผมไปดูหน่อยอาจารย์ครับไป
ครับ ครับ
นะครับก็จะได้ดูนิ้วอีกแหละพี่น้องครับผม ศึกษาเยอะๆครับไม่ใช่ว่าเราดูเป็นแล้วเราจะแม่นเสมอไปบางทีมันก็ไม่แม่นนะครับบางทีนะ
โอ้ หก
เราต้องดูเยอะๆเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็ มันศึกษาหาความรู้ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
มันก็จะได้แบบ
ตาย กลัวแม
นั่นเต็มๆขึ้นไป
วมาตบก็เลยเอาแหมากั้น
ครับครับครับ โอ้โห
นี่ครับนกเมียสองตัว
ครับจะ โอ้จะจับยังไงเนาะอาจารย์เนาะจับยากแน่นอนเนาะ
ครับ
โอ้ยไม่ได้ดูนิ้วเลยแต่ว่าดูเลยว่าเห็นเลยว่าตัวเล็กมากเนาะอาจารย์เนาะ ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเล็กจะเป็นตัวเมียเสมอไปนะครับ แต่ว่ารู้แล้วก็คือดูรูปร่างแล้วมันเล็กนะครับ
แต่ตัวเมียตัวหนึ่งมันจะมีบัวแต้ม
ครับผม
ตัวด้านบนจะเป็นบัวแต้ม
ก็คือสองตัวนี้ที่พามาดูนี่คือตัวเมียทั้งคู่ใช่ไหมครับนี่
ครับ ไข่อยู่ในกรงแล้วผมก็เลยเอามาเก็บไว้เลย
ครับ เนี่ยนะครับผมบางทีมันก็ไม่ได้แบบว่าจะ ชัวร์เสมอไปนะครับเวลาเราดูเราต้องจับดูได้หลายแบบนะครับบางทีเราเห็นนี่ นะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เหมือนนกตัวเมียนะเราดูแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เหมือนนกตัวผู้ตัวนั้นนะเหมือนเพราะว่ามันตัวเล็กมากนะครับผม
ไข่3 ฟองผมก็ลอกออกมาเลย
<laughs> โอ้นะครับ นี่คือตัวเมียนะครับ เอ๊ยยังไงจะจับมาดูได้เนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ
ต้องไล่ใช้เวลานานไหมครับ
ต้องไล่ใช้เวลาโอ้โหคงไม่ไหว นะครับถ้างั้นนะให้ดูอย่างนี้ก็ พอดูอย่างนี้ก็โอเคแล้วครับมันก็
อันนี้เป็นนกป่าร้อยเลย ต่อได้
ครับ
มาขังไว้ไม่นานเอาไข่อีกวันต่อมาก็ไข่อีกเอาเป็นตัวเมีย
ครับ
100% นะ
ครับครับใช่ครับ เลยไม่เอาตัวผู้ยังไม่เอาตัวผู้มาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะ ผสมพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
ผมว่าจะปล่อยที่แรกเห็น นั่นอาจจะปล่อย เพราะผมปล่อยไปหลายตัวแล้วมันเฉลยตัวเมีย
ครับครับ
3-4 ตัวผมก็ปล่อยไป ดู 2 ตัวนี่มันสวยผมก็เลยเก็บไว้ก่อน
ครับ เก็บไว้ก่อน
ครับ
ครับผม ยังไงก็ประมาณนี้นะครับผม อาจารย์จะพาผมไปหาตาใช่ไหมครับจะไปพาไปอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ไปคนที่สอน เลี้ยงหัด
โอ้หัดต่อกับอาจารย์สุจินต์นี่เนาะ
ต่อ ครับ หัดทำพะเนียดด้วย
ครับ
ครับ
เอ้าเห็นว่าทำพะเนียดเองด้วยอาจารย์
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูพะเนียดนะครับอาจารย์สุจินต์นะครับทำเองนะเก่งอีกนะครับนี่ ขนาดว่า เล่นนกนานหรือยังอาจารย์
ได้ปีหนึ่งพอดี
ได้ปีนะครับแต่ว่าหัดทำพะเนียดแล้วนะครับผม
นี่ครับ
จะเก่งกว่าผมแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็คือ พะเนียดที่อาจารย์กินนะครับทำกับร่วมกับตาใช่ไหมอาจารย์
ครับตาโฮมเป็นคนสอนแล้วก็ทำ
ตรงไหนที่อาจารย์ได้ทำบ้างครับนี่ ก็จะมีแม่พะเนียดใช่ไหมครับ
แม่พะเนียดแล้วก็มาฝึกทำขดสปริง
ครับ อ๋อขดสปริง
ครับแล้วก็มาใส่พวกนี้ต่างๆ
ครับ โอ
แล้วก็
้
มัดพวกนี้บ้าง
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าตาเป็นคนแบบว่าขึ้นให้แล้วก็ให้อาจารย์สุจินทำตามใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ทำเองได้หรือยังตอนนี้แบบไม่ต้องพึ่งตา
คิดว่าน่าจะได้ครับ
คิดว่าน่าจะได้แล้วครับโอ้โหนี่นะครับผม
ครับ แต่อันที่ไม่ได้จริงๆคือตัวนี้
ตาข่าย
ถักตะข่ายไม่เป็นเลย
โอ้ครับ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 
100% แต่อย่างอื่นได้อยู่
อย่างอื่นได้หมดนะครับก็ถือว่าตีสักประมาณสัก
ครับ
90% เนาะอาจารย์เนาะเป็นคนที่ทำเองนะครับสำหรับ2อันนี้นะต่อไปก็คงจะ
ครับ
100% ทำเองแหละทีนี้
ไปฝึกทำอยู่ประมาณครึ่งเดือน ใช้เวลาฝึกครับ
ครับผมโอ้ฝีมืออยู่นะครับนี่
กับคุณตาโฮม
นะครับ
แต่มันไม่สวยเท่าไหร่นะ
โอ้อย่างนี้มันสุดยอดแล้วอาจารย์นะทำเองเนี่ยนะครับผมไม่สวยมันก็ความภูมิใจนะอาจารย์ความภูมิใจของตัวเองนะครับ
ครับ ก็เลยมัน
ครับ
เอาไปตัวนี้กับหมานอยู่
นี่แหละ ครับ
ออกครั้งแรกได้เลยพอเสร็จ
ครับ แต่ตัวนี้จะเก็บไว้แล้วเนาะตัวนี้เก็บไว้เป็น
ครับ มันเป็นไม้มงคลก็เลยจะเก็บไว้
ก็จะเก็บไว้ให้ดูว่าอันนี้คือฝีมือตัวเอง
แขวน ครับ
นะครับ แต่อันนี้ออกอยู่เนาะอาจารย์เนาะช่วงนี้เนาะไอ้ตัวนี้เนาะตัวนี้ออกประจำเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นตัวนี้ออกประจำตัวนี้ก็ออกบ้าง
อ๋อ
ครับ
ออกบ้างนะครับ นี่แหละนะครับดูครับฝีมือมันก็จะ ไม่ต่างกันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่างคนเดียวกันนะครับจะเป็นสไตล์ของใครของเรานะครับนี่แหละ ฝีมือนะครับผม โอ้เห็นว่าอาจารย์ เห็นดูคลิปผมแล้วใช้ไม้ไรนครน่ะ
ไม้สน
ไม้สน
ที่พ่ออะไรอยู่
พ่อศาสตร์
พ่อศาสตร์
ครับพ่อศาสตร์คำตะกร้า
ที่อาจารย์ บอกว่าพ่อศาสตร์คำกล้าว่าไม้สนดี
เป็นไงอาจารย์ หมานไหมล่ะหมานไหม
หมานนะนี่ ออกครั้งแรกได้เลย ด้านนี้มั้งด้านนี้ที่มันเหยียบด้านนี้อะไรนี่
ครับ
ถ้าจับนี่นะครับ
อันนี้ก็เป็นไม้สนทั้งคือเป็นไม้สนทั้งสองข้างเลยใช่ไหมอาจารย์
ทั้งสองข้างครับ
อันนี้ดัดเอง
ผมตัดอยู่ต้นไม้อยู่ต้นมันเป็นแบบแนวนี้เลย
มันเป็นแบบนี้เลย
ครับ
ทั้งสองฝั่งเลยไหมครับ
มันเป็นแนวนี้เลยครับไม้สนผมเลือกเอาอยู่ต้นอยู่โดยโรงเรียน
โอ้ ก็คือเลือกเอาเองเลยแบบนี้
ครับไปเลือกหาเอง
โอ้ โหสวยนะครับ
ไม่ได้ดัดมันเป็นของมันเอง
ครับ มันเป็นป้องเป็นป้องเหมือนคล้ายๆเครือไส้ตันอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าป้องมันจะสั้นกว่าครับมันจะถี่กว่าสั้นกว่านั่นเอง นะครับ เนาะก็สวยไปอีกแบบนะครับนี่อันนี้คือแบบแก่เลยเนาะอาจารย์เนาะแบบต้นแก่แล้วครับแก่จัดเลยแดงเลยนะพี่น้อง
ครับ ครับ ไม้สนมันแดง
แดงเลยนะครับแดงเหมือนพูดยังไงว่าเหมือนอะไรนะเหมือนน้ำหมากเนี่ยเนาะน้ำหมากของคนแก่ที่เคี้ยวเนี่ยนะครับ
ครับ มันก็ดูเหมือนธรรมชาติมาก
ครับก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง
ครับ เป็นเปลือก
เนี่ย ครับผมแต่ข้างในก็จะเป็นเหลืองๆเนาะอาจารย์เนาะ หรือยังไงเป็นแก
เป็นออกแดงๆไหม
น อ๋อออกแดงๆเนาะขนาดแกนเนาะ
ครับ เป็นออกสีแดงอยู่
ครับ นี่แหละครับ ฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับความภาคภูมิใจนะครับผมนะขนาดผมยังทำไม่เป็นนะอาจารย์
ฝึกทำเองครับ
ครับผมทำไม่เป็นนะครับเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า ยังไงก็สวยครับผมดูแล้วก็คือมันเป็นความภูมิใจนะครับทำได้เองนี่คือความภูมิใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนกที่เราคัดเองนะครับฝึกเองนี่มันคือความภูมิใจ
ครับ ครับ
นะครับไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราทำขึ้นมาเอง
อันนี้คันควงก็เป็นไม้เอาไม้เข้าไปข้างใน
นะครับ อ๋อเสริมด้วยไม้อีกรอบนึงเนาะครับผม
เสริมด้วยไม้ ของไม้มงคลของเขานั่นแหละ
อ๋อใส่ไม้มงคลอีกโอ้โหนะครับตำราอย่างสุดเดือดเลือดพล่านเลยเนาะ
ครับ <laughs> ก็ได้คลิปจากอาจารย์กฤษดานะครับนี่ผมดูตามดูก็ศึกษามาฝึกทำ
ครับ ปรับเปลี่ยนเอาเจ้านั้นมาใส่เจ้านี้ใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบแล้วนำสิ่งที่ดีมาใช้นะครับคลิปผมบางทีมันก็ไม่ได้
ครับ
100% ดีหมดหรอกครับเพียงแต่ว่าเราให้พี่น้องนั้นได้ศึกษาว่าอันไหนดีอันไหนที่เหมาะแล้วเอามาปรับใส่ประยุกต์ใส่
ครับ
กับของท่านเองเนาะอาจารย์สุจินต์เนาะครับบางทีมันก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับบางทีผมทำคลิปนี้ก็คือแบบอยากจะนำเสนอแค่อาจจะตรงกับคนนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงกับคนนั้นอย่างเงี้ยนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปแรกวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับอาจารย์ สุกินนะครับ วันนี้ก็ อาจารย์จินก็จะพาไปหาปรมาจารย์อีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะครับ ผมก็คอยติดตามดูนะครับ วันนี้เราจะได้ทีเด็ดยังไงก็ต้องฝากอาจารย์สุกินนะครับผมต้องเค้นให้ได้นะอาจารย์วันนี้เรา
ครับ ครับ
<laughs> มาถึงที่แล้วนี่ต้องเค้นเอาวิชาให้ได้นะครับ ผมเอาตำรา
คนที่สอน
เอาตำราให้ได้ไม่ได้น้อยก็ต้องได้มากนะครับ วันนี้แต่เป็นไม่ได้อยากให้ได้มากๆนะครับอาจารย์สุกินเอาละครับผมคลิปแรกนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไม่พูดทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์สุกินนะครับไปก่อนครับคลิปแรกเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่2เจอกันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ